มีช่องว่าง ไม่หรอกอยู่ในของอีกที บอกว่ามันกลับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูให้
อ้าว มากันยัง มากันเยอะๆจะพูดทีเดียว เดี๋ยวนี้นะฮะเราจะพูดกันเรื่อง เบรก M ใครข้องใจเรื่องเบรก M นะฮะเข้ามาดู ใครที่อยู่ในกลุ่ม M อะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะมีคนส่งมาให้ผมดูแล้วก็มีคนถามผมมาอีกหนึ่งคนนะครับ ว่า มีคน ไปบอก นะครับว่าเฮียเบรก M แม่งปลอม นะฮะ แชร์ไปเลย ใครที่อยู่ในกลุ่ม M แชร์ไป คือผมถามหน่อยฮะตอนนี้นะครับ ไอ้ที่มึงใส่ชุดแต่ง M กันเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยที่มีร้านทำกันอยู่น่าจะประมาณ 4-5 ล้านเนี่ยนะครับขายกันชุดละแสนกว่าบาทเนี่ย มึงคิดว่าแท้หรือเปล่า นะครับ แท้ไหมที่ใส่กันอยู่เนี่ยรถคันหนึ่ง 5-6 ล้านเนี่ยใส่ชุดแต่งแสนกว่าบาทเนี่ยคิดว่าแท้กันไหม นะครับ คือผมไม่เข้าใจเนี่ย ผมก็อู่เล็กๆนะกะโหลกกะโหลกกระโปกหมาธรรมดาเนี่ย ทำไมทำอะไรเนี่ยมันถึงเป็นกระแสเหลือเกิน นะครับ ไอ้ที่เขาขายกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยตามร้านเบรกเนี่ย ไม่สงสัยกันบ้างเหรอ สงสัยกันบ้างไหม อ่ะผมหยิบให้ดู นี่ สุดตีน นะครับ มีคนถามผมมาเลยวันที่ผมลงวันแรกลูกค้าผมสั่งมานะครับรอมาเดือนกว่า นะครับ ดูผ้าเบรก เท่าหน้า นะครับ นี่ครับ number นะฮะ number นะครับมันจะเป็นยิงเลเซอร์ เห็นไหมจางๆเอาไปเช็คได้นะครับ จะเป็น number นี่ นะครับ ข้างในกูยังทำสีไปไม่ถึงเลย นะครับ นะฮะ คนที่สงสัยนะครับ ว่านี่แท้หรือเทียม เบรกชุดนี้น้องผมมีคนอยากได้นะฮะทำร้านโทรศัพท์อยู่ นะครับ ปั๊มแท้ 100% นะครับ นะฮะผมไม่เคยทำอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะครับ คือมันมีตรรกะแบบนี้ครับง่ายๆเบรก M เนี่ย M4 เนี่ยนะครับ ของใหม่เบิกประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับเท่าที่เช็คกันมานะครับสำหรับร้านที่ขายของแท้ 300,000 กว่าบาท อันนี้ทั้งชุด จานใหม่ขาใหม่ตรงรุ่นนะครับสั่งขาเป็นตรงรุ่นซีรีส์5นะครับ 90,000 กว่าบาท นะครับ 350,000 400,000 อ่ะ 350,000 กับ 90,000 คุณว่ามันคืออะไรไม่ต้องคิด เข้าใจป่ะคือคนมีเงินมันมี2ประเภทนะครับคนที่ใช้รถแพงๆมันมี2ประเภทก็คือ กูต้องออกห้างกูต้องซื้อห้างกูต้องซื้อศูนย์กูต้องแพง แล้วกูเท่ กับบางคนเนี่ย เฮ้ยกูต้องพยายามหาอะไรที่มันเป็นแหล่งที่มันถูกกว่านี้นะครับ อ่ะมาคุยกันถึงเรื่องจาน จานก็คือทำมานะครับเพราะว่า มันไม่ได้ตรงรุ่น เราเอาแค่ปั๊มมาปั๊มแท้นะครับแล้วก็สั่งจานมาจากไต้หวัน นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยการทำเบรกนะครับ การทำเบรกก็คือเวลาเราก็ต้องไปหาของเก่าจากญี่ปุ่นหาของเก่าจากเยอรมันหาของเก่าจากจัง นะครับ แล้วก็มาให้ร้านเบรก เขาทำขาทำจานทำบ้านเราอ่ะเอาจานมาดัดแปลงหรือว่าเอาจานหล่อของปลอมหรือว่าเอาจานเทียบรุ่นแล้วก็มาทำฮับกงฮับกลาง ใส่กันนะสมัยก่อนเราโตมาเนี่ยเราก็ทำกันแบบนี้ เราก็ต้องไปให้ร้านเบรกเนี่ยเขาทำนะครับ นะฮะ ทีนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเฮียต่างประเทศแม่งทำถูกกับบ้านเราไง เข้าใจยังอย่างจานเนี่ยก็มีทั้งจีนก็มีไต้หวันก็มี โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งสร้างไม่ต้องมานั่งทำนึกออกไหมครับ เดี๋ยวนี้ มันก็ไปถึง เนี่ย ถึงเวลาเนี่ยเรายกหูโทรศัพท์เราสั่งเมลไปเฮ้ย กูมีเบรก M อยู่ชุดหนึ่งเนี่ย ยูช่วยทำจานให้หน่อยแล้วก็ทำขาเป็น billing CNC ตรงรุ่นมาเลยเนี่ยถึงเวลามันก็มา อย่างนี้เลย เนี่ย มาอย่างนี้เลย สำเร็จรูปมาเลย 300,000 น่ะกับ 90,000 คุณว่าจานอันนี้มันจะเป็นของแท้ไหม คุณถามหน่อย ใครเขาก็รู้ว่ามันไม่แท้หรอกนะครับง่ายๆคือคุณไม่ต้องมา แบบมาจับผิดหรือว่ามาสงสัยอ่ะ นึกออกไหมครับ สงสัยทำไม ราคามันคือตัวบอกทุกอย่าง ของพวกนี้เหมือนคุณอยากสบายใจเนี่ยคุณก็ออกห้างเพราะว่าอย่างบ้านเราเนี่ยมันก็มี M Performance ใช่ไหม สามารถไปซื้อเขาได้เลยแต่ถามว่าเนี่ยเบรก M อย่างเงี้ย เอามาใส่ซีรีส์ 5อย่างเงี้ย มันมีขายให้คุณไหมไม่มีหรอก มันก็ต้องสั่งขาสั่งอะไรสั่งจาน เพื่อทำโครงทำขาให้มันตรงรุ่นไม่ต้องมานั่งตัดต่อเชื่อมเหล็ก นะครับไม่ต้องมาดัดแปลงทุกอย่างคือ CNC มาจากเมืองนอก ไต้หวันแม่งทำได้หมดอะถ้าไต้หวันมันใกล้ไปก็สั่งจีนก็ได้ จีนแม่งเป็นผู้ผลิตนะครับ เป็นโรงงานผลิตแล้วนะปัจจุบันเพียงแต่ เวลาคุณไปหิ้วของเข้ามาขายหรือสั่งเขามาเนี่ยคุณไปสั่งโรงงานอะไรคุณไปสั่งโรงงานเจ๊กกบฏไอ้เหี้ยงานห่วยๆคุณก็ได้ของห่วย คุณไปถึงแหล่งผลิตที่มันดีเนี่ยคุณดูดิ เนี่ย แบบนี้เลย เห็นไหม พอสผมก็ใช้ ใช่ป่ะเนี่ยข้างหลังมาอย่างนี้เลย เนี่ยสั่งมามันก็มาอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สงสัยอยู่นะครับในกลุ่มไลน์ ในกลุ่ม M หรือว่าเฮ้ยมาทำเป็นพูดว่าน้าแจ่มเอาของปลอมมาขายเนี่ยนี่ จานสั่งมา เรียกว่าปลอมเรียกว่าแท้ก็แล้วแต่จานน้าแจ่มก็ได้ ต่อไปผมก็เวลาจะสั่งเบรกผมก็บอกนะครับนะครับขอเบรกแท้ชุดหนึ่งแล้วก็จาน แจ่มเองดีไหม จานแจ่มแต่ว่าให้ออกแบบให้เหมือน M นะครับหรือว่าออกแบบเป็นเมมโบอะไรก็ว่าไป นะครับ บาลาเทมอย่างนี้เนาะ แชร์โลดจริงๆ แชร์ได้เลย จะได้หายสงสัยครับ เพราะวันนี้มีคนถามผมมาในไลน์ผมก็เลยนะจะตอบยังไงดีตอบอย่างนี้แหละ แคปไปเลยแชร์ไปเลยนะครับ เบรก M ใครอยากได้สั่งผมได้เลยครับ ที่นู่นเยอะมากไอ้รถประเภทนี้ ที่ต่างประเทศแม่งเพียบกองเป็นภูเขาครับนะฮะกองเป็นภูเขา แล้วเวลาสั่งเนี่ยคุณใส่เขาทำสีใหม่มาได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย รถเวลามันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแล้วเบรกเนี่ยมันถอดออกมาเนี่ยนะครับเนี่ยสั่งเขาทำสีได้เลยผมเป็นอู่สีเข้าใจยังผมเป็นอู่สี ผมจะทำสีอะไรก็ได้ทำสีชมพูก็ได้คุณสั่งมาเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น AMG M หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นเบรกแบบพวกติดรถอย่างเงี้ย นะครับ ไม่ต้องมาใช้ของปลอมผมสั่งของแท้ให้ได้เลย นะครับและสั่งทำสีให้ใหม่แบบเนี้ย ผ้าเบรกใหม่เบิกได้ เพียบ ใครที่อยู่ในกลุ่ม M นะครับผ้าเบรกหายากซื้อแพงบอกผม ผมมีเพื่อนอยู่ที่นู่นฝั่งนู้นเนี่ยถูกมาก ชุดแต่งเนี่ยนะครับ เพียบ ชุดแต่ง M ชุดแต่งแบบที่เป็นแบบรถยุโรปที่แพงๆเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ย มีเพื่อนผมสั่ง M6 ทั้งชุด ขายอยู่ในมอเตอร์โชว์เนี่ยรู้สึกจะประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับ งาน PP เป๊ะเข้ารูป แสนกว่าบาท นะครับ ในพวก ร้านขาย ของรถยุโรปเนี่ยโอ้โห เขาทำกันแพงๆทำไมพวกคุณไม่สงสัยอะ ชุดแต่ง 400,000 เขามาขายคุณ 200,000 อย่างเงี้ยคุณไม่สงสัยเลยว่าแท้หรือเทียม ปลอมทั้งนั้นผมบอกเลย นะครับ ราคาเนี่ยถ้ามันต่างจากศูนย์เกิน 50% เกินเท่าตัวเนี่ย ปลอมทั้งนั้นครับ แล้วเขาบอกคุณหรือเปล่าว่าปลอม ผมเนี่ยตรงไปตรงมาครับขายของนะครับ ลูกค้าผมคือลูกค้าที่มั่นใจที่ซื้อของจากผม ทุกคนผมบอกหมดนะครับ เพราะนั้นหายสงสัยกันแล้วนะครับ ชุดแต่ง BM Benz Porsche Range Rover ถ้าใครอยากได้งานแบบ PP นะครับที่เป็นเกรด A จริงๆนะมันมีให้เลือก3เกรดนะครับไอของที่เมืองจีนเนี่ยชุดแต่งเนี่ยจีนล้วนๆนะครับ เพราะว่าของแต่งที่จีนเยอะมากไต้หวันก็ไม่เยอะเท่าจีนถ้าเป็นพวกชุดแต่งมันเป็นโรงงานฉีด PP เลยครับส่งให้ศูนย์นะครับสั่งผมได้เลย ถูกจัด นะครับคนที่เอาเข้ามาให้ผมก็ไอคนที่เอาเข้ามาส่งให้พวกร้านแต่งรถแพงๆนี่แหละนะครับแต่เรารู้จักกันเขาก็เอามาโยนให้ผมแบบอ่ะทีละอันสองอันได้เฮ้ยอยากเอาเว้ยมึงอยากเอาก็สั่ง ผมสั่งให้ได้แล้วราคาไม่แพงนะครับเพราะฉะนั้น คนที่สงสัยอยู่ในกลุ่ม M อยู่ในกลุ่มรถ BMW รถยุโรปนะครับ เอาง่ายๆ แถวลาดพร้าวเขามีขายลงขายล้อผมเห็นแม่งขายถูกๆไม่เห็นมีใครไปถามเลย เขารับได้ คือถ้างานแม่งดีมันถูกเห็นป่ะล้ออย่างเงี้ยล้อ BM ล้อรถยุโรปอะที่แม่งขายกันถูกๆ19ชุดละ 40,000 อะ เขายังซื้อใส่กันเลยผมถามหน่อยล้อแท้ชุดละแสนกว่าบาท 40,000 มึงไปถามเขาเหรอว่าของแท้ของปลอม มันไม่ต้องคิดอย่าเปิดประเด็นเลยครับผมบอกจริง คนซื้อเขาคิดได้เนี่ยอะดูเบรกหลังนี่เบรกหลังเนี่ยหยิบให้ดูเบรกหลัง นี่ นะ แล้วอย่าสงสัยนะว่า ทำไมเขียนว่า W ของแท้มันเป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ยเห็นไหมผมพ่นมาเนี่ยกิ๊บ ใหม่เอี่ยมเสร็จแล้วเราก็เบิกผ้าเบรก ของใหม่ใส่ นะครับ เนี่ยนี่เบรกหลังอะคุณคิดดูนี่เบรกหลัง นะ นี่เบรกหน้า จานใหม่ผ้าเบรกใหม่ขา CNC ตรงรุ่นมาถึงขันน็อตใส่ 90,000 กับ 400,000 อ่ะคุณอยากได้แท้ เพื่อความมั่นใจคุณเบิกห้างครับ คุณอยากได้อย่างเงี้ยอ่ะปั๊มอย่างน้อยเนี่ยปั๊มคือสำคัญ ปั๊มเนี่ยมันคือชีวิตนึกออกไหมฮะ นะครับ เนี่ยสภาพสวยๆเอามา คุณสิริพงษ์โอภาสวัฒนากุล นะครับคุณสิริพงษ์ครับที่คุณถามผมเล่นๆเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามีคน capture หน้าจอของที่คุณถามผมเนี่ยว่าแท้หรือเทียม แล้วมีคน capture หน้าจอของคุณเนี่ยไปคุยกันอยู่ในกลุ่ม BMW นะครับ แล้วก็มาบอกว่าน้าแจ่มขายของปลอม กูอ่ะขายทั้งแท้ทั้งปลอมทุกอย่างในร้านเนี่ยปลอมก็มีแต่สิ่งที่สำคัญมันไม่อยู่ที่แท้หรือปลอมครับ มันอยู่ที่ความชัดเจน ว่าตอนคุณขายคุณบอกลูกค้าหรือเปล่า แค่นั้นเองคุณขายแท้คุณต้องบอกเขาแท้ คุณขายปลอมคุณต้องบอกเขาปลอมคุณขายเทียมก็คือเทียมเทียบก็คือเทียบปลอมแบบไหนปลอมห่วยๆกากๆใส่ไปแล้วเบรกแตกหรือปลอม mirror นะครับ ไอ้เหี้ยกระเป๋าไอ้พวกไฮโซมึงยังถือของปลอมผสมแท้เลย นาฬิกาเย็ดแม่ปาตรงปาเต๊ะบางคนแม่งใส่ห้วยขวางเลย นะครับอย่าเยอะจริงๆคนที่ขับรถ BMW แต่ง M รอบคันที่แต่งกันอยู่ทุกวันนี้ผมถามหน่อยมันก็ไม่ใช่เขามีเงินแบบจะไปแต่ง เป็นล้านล้านได้ทุกคัน บางคนเขาก็เอาสวยงาม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ใช้ BMW นะครับสงสัย inbox มาถามผม ผมตอบความจริงทุกอย่างง่ายๆคนเราชัดเจนครับนะฮะ เบรก M เบรก AMG คุณต้องการของปลอมเกรดถูก ระบุมาคุณต้องการของแท้บิ้วสวยๆอยากได้ปั๊มแท้บอกผม ยกโทรศัพท์กิ้งเดียวของมานะครับ พระเบรกเบิกใหม่ใครที่ใช้อยู่เบรกหมดบอกผมผมเบิกให้ได้หมด spare part BMW ไม่ว่าจะเป็นรถเดิมรถแต่งรถชนมานะครับใครที่ใช้ BMW หรือใช้รถยุโรปหรือจะตั้งจะเป็น Porsche Perth Lambo คุณอยากได้อะไรสั่งผม เพื่อนผมฝั่งนู้นเนี่ยเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นไต้หวันสิงคโปร์หรือว่าจีนผมบอกเลยนะครับตลาดใหญ่ของของพวกนี้นะครับจีนใหญ่มากครับ เพียงแต่คุณต้องเลือกของมาให้ลูกค้า ว่าเอาเกรดดีแค่ไหนมาขายนะครับ อ่ะผมให้ดูจานอีกรอบนะผมจะไปแล้ว นี่จาน สั่งมาเลยนะครับแม่งเป็นแบบนี้เพราะว่าเบรกที่มันใหญ่มากๆเนี่ยถ้าคุณไม่มีปิ้นตัวนี้นะครับ เวลาความร้อนสูงๆเนี่ย มันขยายตัวแล้วมันจะทำให้แตกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ใช้เบรกใหญ่ๆเขาจะรู้ นะครับคนที่ใช้เบรกใหญ่ๆเขาจะรู้ว่า มันต้องยังไงบ้างนะครับ ครับ ลองดูนะครับเบรกเซรามิก เบิกได้หมดคุณอยากได้เบรกเซรามิกที่เป็นคาร์บอน นะครับเบิกผมก็แค่เป็นทางเลือกหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งให้สำหรับลูกค้า นะครับ แค่เป็นทางเลือกหนึ่งแค่นั้นเองเพราะว่าร้านที่ทำ BM เนี่ยอาจจะกระทบหรืออะไรเนี่ยผมไม่อยากจะไปแย่งตลาดเขาหรอก ทุกวันนี้ผมทำรถเล็กๆตุ๊ดติ๋วของผมเนี่ยรถลูกค้าผมที่ผมต้องดูแลเนี่ยนะครับ ผมก็เบื่อจะแย่อยู่แล้ว ไม่ไหวแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยมีคนที่เอาของแต่งพวกนี้มาให้ผมใส่เยอะมากนะครับหรืออยากจะให้ผมทำ ว่าน้ารับติดตั้งชุดแต่งพวกรถยุโรปไหม ผมทำไม่ทันครับผมเลยไม่ทำแล้วก็ไม่อยากสร้างศัตรูด้วยนะฮะเพราะธุรกิจเนี้ยมันเป็นเงินก้อนใหญ่มันเป็นเค้กชิ้นโตนะครับ ผมไม่อยากไปแบ่งเขาหรอกผมก็จะทำเฉพาะให้แบบลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าผมหรืออยากได้ของถูกอะไรเงี้ยผมสั่งให้ได้นะครับ คลายข้อสงสัยนะครับ เบรกตัวนี้ที่ผมลงไว้ที่น้องผมสั่งมาเนี่ยแท้นะครับ ปั๊มแท้ แอสเซทจับทำสีพ่น สวยงามใครใช้เบรกตัวนี้อยากทำสีบอกผมนะครับสั่งได้ นะครับเหมือนอย่างนี้เลย ได้ทุกสีนะครับ นะฮะ ส่วนจานกับขาบิลลิ่งขาเป็น CNC ตรงรุ่นลูกค้าสั่งใส่ซีรีส์5ตัวเก่าครับ <laughs> มึงจะไปเอาแท้ตรงรุ่นจากไหนมันก็ต้องสั่งเข้าใจไหมครับนะฮะ 90,000 กับ 350,000 เพียงแต่ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือคุณที่กำตังไปซื้อ 350,000 แล้วคุณอาจจะได้ของปลอม อันนี้สิน่ากลัวนะครับ ฝากไว้หน่อยนะฮะไอ้อย่างผมไม่น่ากลัวหรอกแท้ก็แท้เทียมก็เทียมนะครับ แต่พวกที่มีเงินเยอะๆจ่ายเยอะๆแล้วเสือกไปโดนของเทียมเนี่ยสิ อันนั้นสิครับน่ากลัว นะครับมีหมดนะครับ BM Benz นะครับ Range Rover Lamborghini Porsche นะครับ สั่งได้หมดทั้งอะไร เทียม แท้ ตัวบอดี้ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาสั่งผมได้หมดนะครับจากฝั่งนู้นผมมีคนเข้ามาสั่งให้ได้เนี่ยเอาง่ายๆเหมือนล้อเนี่ยล้อ HRE ที่ผมเอามาเนี่ย 99.99% คุณจะไปหาที่ไหน หน้าหลังครับ คุณเอสเปรสโซ่หน้าหลัง 95,000 นะครับพร้อมติดตั้งนะครับ เบรก M อันเบิ่มเทิมเนี่ยนะครับ เอมจง AMG มีหมดนะครับ AMG นี่มีทั้งเทียบ และแท้มือสองนะครับ สั่งได้เลย นะครับ แต่เวลาเราสั่งเขามาเนี่ย เราสั่งเขาเปลี่ยนพะวงพระเบรกเปลี่ยนพวก กิ๊บลงกิ๊บล็อกมาเป็นของใหม่ได้นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้น คนอย่างน้าแจ่มไม่น่ากลัวครับ ผมชัดเจนนะครับ แท้คือแท้เทียมคือเทียม สิ่งที่น่ากลัวคือ จ่ายเงินเป็นของแท้ แต่เสือกได้ของปลอม อันนี้น่ากลัวครับ สวัสดีครับ